หนังเริ่มต้นที่ฉากในยูเครนช่วงปี 2014 ซึ่งการรุกรานของรัสเซียทำให้เกิดความวุ่นวายในประเทศ มิชาชายหนุ่มที่เคยเป็นครูสอนในเมืองเล็กๆ แห่งหนึ่งในยูเครน แต่ชีวิตของเขาเปลี่ยนไปหลังจากการโจมตีของรัสเซียทำให้เขาเสียภรรยาและลูกไปในเหตุการณ์นั้น มิชาจึงทุ่มเทการฝึกฝนเพื่อเป็นนักแม่นปืนสไนเปอร์เพื่อแก้แค้นให้กับครอบครัวที่เสียไป มิชาฝึกการยิงปืนอย่างหนักและร่วมเข้ากับกองทัพยูเครน ในฐานะนักแม่นปืนโดยในตอนนี้เขากลายเป็นนักแม่นปืนที่มีความสามารถสูงทำให้เขามีเป้าหมายที่ต้องกำจัดนักแม่นปืนรัสเซีย ซึ่งเป็นตัวการที่รับผิดชอบในการสังหารครอบครัวของเขา มิชาตามล่าหานักแม่นปืนรัสเซีย ซึ่งเป็นตัวอันตรายที่เขาต้องเอาชนะให้ได้ในการเผชิญหน้ากันในสนามรบ เราเห็นถึงความตึงเครียดระหว่างทั้งสองฝ่าย โดยทั้งคู่ต้องใช้ทักษะในการยิงปืนที่ยอดเยี่ยมเพื่อเอาชนะกัน เมื่อมิชาพบกับนักแม่นปืนรัสเซียที่เขาตามหามานานเขาต้องตัดสินใจระหว่างการแก้แค้นหรือการปล่อยให้ตัวเองมีชีวิตต่อไป ในการต่อสู้ครั้งนี้เขาจะต้องตัดสินใจในช่วงเวลาอันสั้น มิชามองเห็นว่าการฆ่าคือวงจรที่ไม่จบสิ้นถึงแม้จะมีบาดแผลจากอดีต